Hi hi สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วกับเลยาชาแนลชะนีมีช่องสาระแนยืนหนึ่งคนฮักเป็นร้อยคนปล่อยเป็นแสนพี่น้องตอนนี้กำลังเฮ็ดกับข้าวให้ คุณพ่ออ้วนอยู่นะคะเนาะเฮ็ดแกงกอรูกอลัชนะคะเฮ็ดที่กูลัชอาหารฮังการีนถามว่าอยู่สโลวีเนียมีอะไรไหม ไม่รู้นะกินผสมปนเปกันไปเบิดเลยพี่น้อง มาเรื่องหยังวะตี ก็เนาะเมื่อคืนน่ะ พระเอกว่าที่เจ้าบ่าวก็ยังขึ้นเวทีฉ่ำอยู่นะ รับทิปอยู่นะ คืนที่สองงานที่สวีเดนใช่ไหมคะ อันเขาก็ขึ้นแบบ no สน no care เนาะเป็นหยังข่อยเขาในหัวขอคลิปนะโปรคลิปข่อยถึงบอกว่าเขาขึ้นเวทีโดยที่เขาก็ถ้าเขาขึ้นแบบนี้น่ะ เขา no สน no care เขาไม่สนใจ FC ฝั่งเขาด้วยนะ ถ้าจะพูดตามตรง เพราะฉะนั้นอย่าไป ถ้าเกิดเหตุหยังขึ้นหรือเหตุการณ์ใดๆขึ้น ซึ่งเขาก็บ่รู้เนาะพี่น้องเนาะเขาก็บอกไปตามไอ้เนื้อผ้าตามข่าวที่ออกมาแม่นบ่พี่น้องว่า ถ้าเกิดกรณีมีการแจ้งอะไรกันเกิดขึ้นแล้วติดแบ็คล็อกแบ็คลิสกฎหมายเขาก็เปลี่ยนไปใช่ไหม มันบ่แม่นแค่ว่ากลุ่มนักร้องที่สิโดนนะคะข่อยเคยบอกแล้วว่าปลาเน่าปลาตายตัวเดียวเน่าทั้งคลอง เพราะอะไร คนที่สิมาวีซ่าท่องเที่ยวต่อไปนี่เขาก็ต้องเช็คมากขึ้นมาจากไหนประเทศไทยแล้วมาจากไทยแลนด์นะคะ แล้วหนึ่งในนั้นทำไมถึงว่าไม่แคร์ FC ฝั่งเขา มันบ่แม่นตามไม่แต่ฟังไอ้คนที่เชียร์ทีมทางนี้มาเมืองนอกพี่น้อง เออ ทุกคนมีสิทธิ์มาต่างประเทศมาท่องเที่ยวมาเยี่ยมเยือนมามีผัว คือตุกข่อยมามีผัวเนี่ยเอาเว้าซื่อๆซะ แม่นบ่ ทางนั้นผู้ใดที่เป็นเชียร์เป็น FC เพิ่นก็เออ ก็ต้องมีโอกาสยื่นวีซ่ามาต่างประเทศคือกันแม่นบ่เพราะฉะนั้น ถ้าสมมุติว่ามันเกิดขึ้นเหตุการณ์กรณีนี่ที่ว่าขึ้นเวทีเย้ยฟ้าท้าดินท้ายุทธภพ เพราะว่าความที่กูมีอีโก้สูงกูอีโก้ใหญ่ ฉันมาได้ฉันได้โชว์ฉันมาเมืองนอกฉันมาขึ้นเวที เขาโดยเขาไม่ได้คิดถึงภาพรวมไง เขาไม่ได้คิดถึงไผเขาคิดถึงแต่ตัวเองให้ว่าจังซี่ละอย่าว่ายุให้แตกกันเถอะนี่มันคือความจริงมันคือการยุให้ แตกกันนะคะ <laughs> โอ้ยบ่แม่นเอาว่าผิด ข่อยบ่ได้ยุให้ไผแตกกัน แต่เราต้องมองความเป็นจริง หลักความเป็นจริง ถ้าเกิดเหตุว่าเขาตรวจ สอบพบเจอนะคะ ในอนาคตเกิดบ่เกิดเฮาก็บ่รู้แม่นบ่พี่น้อง แต่เฮาก็เว้าสันนิษฐานคาดการณ์ไว้ว่าสิ่งที่จะตามมา สิ่งที่จะตามมาแน่ ๆ คือ การมาวีซ่าท่องเที่ยวเยี่ยมเยือนที่เป็นวีซ่า Type C ต่อไปน่ะ จะยากขึ้นยิ่งกว่าเดิม ซึ่งมันก็ไม่ได้โดนเฉพาะกลุ่ม เป้าหมายว่าดารานักแสดงหรือผู้ใดแม่นบ่ โดนทั้งหมดจ้า ผู้ใดสิมาเมืองนอก อันนี้ขอคาดเดาได้ไผสิว่าข่อยมองโลกในแง่ร้ายก็ซ่างเด้อแต่อันนี้มันคือความเป็นจริง ใช่ไหมคะ เพราะว่าอะไรไอ เว้าเรื่องนี้มาสองเทื่อสามเทื่อเพราะหยัง เพราะว่าเมื่อคืนเขาก็ยังบ่สำนึก เขาก็ยังขึ้นเวทีเสยเตเวอร์อยู่พี่น้อง รับทิปส่ำอยู่ เออ นะคะ แล้วก็อีกนักร้องชายที่ว่าไม่มีระบุในประเทศนั้น ก็ยังมื้อวานมีการคลิปออกมาประมูลค่าโตกันพุ้นเด้อ 3,000 2,000 โครน อีหยังกะว่ากันไป ซึ่งมันเป็นการตัวเงินประกาศออกมาชัดเจนนะพี่น้อง เพราะฉะนั้น FC ผู้คลั่งไคล้คลั่งไคล้เขาทั้งหลายนะคะ ผู้สรรเสริญเยินยอ ก็พึงระลึกถึงไว้ด้วย ว่าเขาก็ไม่ได้คิดถึงยูค่ะ เขาคิดถึงแต่ตัวเองนะคะ ให้หูตาสว่างแน่เด้อ เขาน่ะเอาแต่อีโก้ ความคิดว่าเขานี่ ฉันนี่แหละ ฉันทำได้ ฉันไม่แคร์ ฉันไม่แคร์ เขาไม่คิดถึงผลที่มันจะเกิดขึ้น ไม่ต้องไปโทษคนแจ้งค่ะ เพราะมึงทำผิด มึงทำไม่ถูกตั้งแต่ต้นค่ะ มึงไม่ต้องไปโทษใครเลยว่าเขาแจ้งไม่แจ้งนะคะ เออ กฎหมายเขาก็เขียนทนโท่อยู่แล้วว่ามาท่องเที่ยวห้ามขึ้น ห้ามแสดง ห้ามหารายได้นะคะ กฎหมายเขาเขียนไว้อยู่แล้ว แต่สูอะดันทุรัง สูไม่แคร์ สูเก่ง สูเลิศ สูดีที่สุด ในสากลโลกนะคะ เออ ไผเขาแจ้งบ่แจ้งนั่นบ่รู้ แต่ถ้าเหตุมันเกิดขึ้น จงรู้ว่าเกิดจากสู สูบ่เคารพกฎหมาย สูเฮ็ดให้คนอื่นเดือดร้อนนะจ๊ะ มันไม่แตกต่างจากผีน้อยนะสาว เออ บาดนี้ FC ด้อมแด้มติงแตงทั้งหลายก็จงสลาดแนมเบิ่งแน่ว่าเขาออนซอนซุมสูบ่ เขาบ่ได้ออนซอนสู เขาเฮ็ดจังซั่น เออ เขาบ่ได้สนใจว่าวันหนึ่ง ใครจะรู้ล่ะ วันหนึ่งคืนดี วันดีคืนดี ฟลุกมาอยากมาเที่ยวเมืองนอก ฟลุกไปได้ผัวอยากมาน่ะ ยากบาดนี้ ยาก บอกเลย เออ อันนี้คือเลยาฟันธง บ่ต้องหมอลักษณ์ อีสันนี่ล่ะค่ะ ฟันเอง ฟันเองชงเอง เห็นบ่สมัยก่อนเกาหลีคนไปบึมบึม บาดนี้เป็นจังใด พอมีคนไปเฮ็ดผิดหนึ่งสองสาม เขาส่ง เขาเอิ้นเขา อันเขาแนมเบิ่ง อันเงินดังแล้วบ่คือแน่ เขาก็ส่งใส่หน้าไม้กระดาน อันแผ่นเดียวกลับมาคืนเมืองไทย เออ นะจ๊ะ จะเว้ายังไกล โครเอเชียนี่ตอนนี้ก็คือ ผู้ใดมาไอ้วีซ่าเฮ็ดงงเฮ็ดงานหรือว่าจังใดก็ซ่าง แต่เขาก็ป้องกันเหตุเกิดไว้ เพราะว่าเขารับคนงานหลาย นายจ้างต้องมีเงินประกัน เพื่อสิแบบว่าการันตีว่าเกิดเหตุหยังขึ้นน่ะ นายจ้างสิต้องเป็นคนรับผิดชอบส่งไอ้คนงานกลับประเทศไทย เขามีบทเรียนนะจ๊ะ เขามีบทเรียน เออ ไม่ใช่เขาไม่จำ เขาจำหมดจ้า เขาจะพูดไม่พูดเฉยๆ เขาแก้กฎหมายทีเดียวเลยค่ะ ทำอะไรไม่ได้ค่ะ บาดอยากมา มาบ่ได้ ฮังการีคือกัน มาหมอกระเป๋าแล่นไปประเทศอื่นจ้า บาดนี้พออันเกิดเหตุการณ์ใดๆ มันก็บ่ได้มาแต่เฮาเจ้าข่อยดอกหว่า เออ บาดที่นี่ เขาก็พอหนีไปประเทศอื่น กับพอประเทศอื่นจับได้ เขาก็ส่งมาคืน เขาก็เรคคอร์ดไว้ หนึ่ง สอง สาม บัดนี้ ถ้ารัฐบาลมาเจรจาบ่ส่งแรงงานมาฮังการี บ่มา ตอนนี้แรงงานไทยเข้าฮังการีได้ไหม ไม่ได้จ้า อย่าให้เว้า มันคัก เว้าแล้วว่าฉันปากเป็นปากแปรๆ กับปากแปรๆ นี่แหละจ้า ถ้าปากแปรๆ ก็เว้าบ่เป็น เว้าบ่จบคลิปดอกจ้า เจ้าฮู้ว่ามันเมื่อยอยู่เด้ กว่าสิ 8 นาทีเนาะ <laughs> แม่นบ่ เว้าหลายๆ ก็สิลงส้นเจ้าของเนาะ นั่นล่ะจ้า เพราะฉะนั้น FC ทั้งหลาย FC คนที่เชียร์ คนที่รักเขา กลับไปคิดย้อนดูนะคะ ว่าสิ่งที่เขาทำน่ะ มันเหมาะสมไหม บ่แม่นเชียร์กันยกมือเย้เย้ อ่ะ ขึ้นเลย เห็นไหม เขาสามารถขึ้นแสดงได้นู่นนั่นนี่ ขึ้นได้ ขึ้นได้ แต่มันถูกหรือมันผิด เราก็ต้องว่าเป็นความจริง ว่ากันความจริง เราต้องยอมรับความจริงจุดนี้เด้พี่น้อง อย่าไปโทษผู้เพิ่นแจ้ง ถ้าเขาเจ้าบ่หมั่นไส้ เขาเจ้าสิแจ้งติ แม่นบ่ล่ะ ก็ยังบอกว่าคนรักก็มี คนซังก็มี แต่ข่อยนี่ก็คนซังหลาย บ่ต้องไปซีเรียส สิซังข่อยเพิ่มอีกผู้หนึ่งก็บ่เป็นหยัง แต่แม่ข่อยก็ซังข่อยอยู่ โอเคเนาะ เข้าใจตรงกัน เก็ตมา สิไปเฮ็ดกับข้าวต่อละจ้า อีกนาทีหนึ่งสิเว้าเรื่องหยัง บ่เว้าเรื่องหยังจ้า มื้ออื่นตามไปเชียร์เพลงเพชรชาวดินให้อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแหน่เด้อจ้าเด้อ ข่อยลุ้นอยู่ ข่อยมักเพลงนี้แหม ข่อยก็ลุ้นคือกัน ลุ้นว่าสิมีหยังอีหยังบ่ ข่อยก็ลุ้นคือหมู่เจ้านี่ล่ะจ้า มื้อนี้วันอาทิตย์ก็ว่างๆ เนาะ ก็มาทักทายกันตามประสา ไปละ เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ ถ้ามีเหตุการณ์อะไรอัปเดต ข่าวสารบ้านเมืองสารพัดสารเพก็จะมาเล่าสู่กันฟังใหม่ ขอบคุณสำหรับผู้เข้ามากดติดตามใหม่ แล้วก็ผู้กดติดตามเก่าเนาะจ้ะเนาะ ผู้บ่มักก็เลื่อนผ่าน บ่เลื่อนผ่านข้อยก็สิตอบให้ บ่ใช่ปัญหาสำหรับเลยาชาแนล ชะนีมีช่องนะคะ ช่องนี้ตอบไม่ตุยไมค์นะจ๊ะ โอเค see you bye bye.